สวัสดีค่ะพี่น้องช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ สิไปเฮ็ดงานจ้ะพี่น้อง มาสมทบ มาสมทบอันซอย ช่วย
นี่นะ
ซอยทหารที่เพิ่นเดือดร้อนแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง นี่กองอำนวยการ เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่จ้ะ เดี๋ยวไปซื้อของจ้ะพี่น้อง ไปซื้อของ
เอามาม่ากับเงิน
ของกินของ
เอาเข้าทุ่งก็ได้เหมือนกันได้บุญดีเข้า
มาซื้อของกันจ้ะพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรดี
จ้า เราบ้านแม่ดงซื้อซื้อสามบาทอยากได้สี่เม็ดมันไปเลยล่ะเม็ดเดียวเนี่ยมาซื้อสิบคนมึงดูนี่สิบเม็ดไปแล้วเม็ด
ซื้อนม
ต้องคิดแบบนั้นเพราะว่ามันเห็นภาพเลย
เอานมจ้ะพี่น้อง นมกับน้ำ
พะเยาเลยถามมาสิใจให้ฮะลังเทียน่ะ อืมบัดนี้
แม่ค้าน้ำเป็นแพ็ค
เหลือไปมัน
ซื้อนมกับน้ำจ้ะพี่น้อง นมกับน้ำขนม อันนี้ใส่คนละถุง
จ้า
นี่จ้ะพี่น้อง เป็นน้ำเป็นนม
อันเหลือเอาหอนมา
ขนม
ฮะ เอาคนมา
สี่บาทอืม
ไปบริจาคกองอำนวยการไปเธอไป ดับรถเปียง นี่จ้ะพี่น้องกองอำนวยการ ในร้านค้าของชำที่ไปเฮ็ดงานจ้ะ ช่วยเหลือ ช่วยเหลือทหาร ที่ประสบภัยนำกันจ้ะ เอา
มันจะใส่จ้า
จ้ะ
ผมงานกันมาได้ผู้เขียว
มันมาก่ออิฐตัวนี่
จ้ะมาก่ออิฐก่อสร้าง
ว่าหันมันมันมันนั่น
พิเศษ นี่ยัง
ท
พวกพวก
แน่จ้าว่าหันนี่
ำมีน้ำจ้ะ
มา
น้ำน้ำจักแพ็ค
มาม่านมสองแพ็ค
น้ำจักแพ็คจ้า
น้ำแพ็ค
อืม
คุณพ่อ อ่าคุณพ่อหยังค่ะ
อันนี้พ่อพิทูล
พ่อพี่ทูล
นี่จากกองอำนวยการที่เพิ่นเฮ็ดซอย นี่จ้ะกองอำนวยการช่วยเหลือทหารจ้ะพี่น้องมาสมทบน้ำเพิ่นจ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่จ้ะพี่น้อง น้ำกับ มาม่าข้าว
เอาเงินอยู่ว่าจำนาได้เบิดได้แต่ว่าอยู่ว่าจำ
ทำบุญแล้วก็ไปทำงานต่อจ้ะพี่น้อง ช่วยเหลือ ทหารที่ประสบภัย
ทหารชายแดน ประชาชนที่ประสบภัย สงคราม คนไทยเราต้องช่วยกัน พี่น้องเอ้ย ยามทุกข์ยามยาก
ช่างใหญ่ช่างใหญ่ นายช่างใหญ่ เขาคือไปเฮ็ดบัตรสมาชิกอันนั้นน้ำเพิ่น
อะไรอีก
สมาชิกกองทุน
อย่างอีสานมาทำงาน ต่างแดน โอ้โอ้โอ้น้อแฟน อยู่ต่างแดน ที่แสนไกล
มองไปเฮ็ดงานแล้วจ้ะพี่น้อง ชมบรรยากาศ ยามมื้อเช้าไปนำจ้ะพี่น้อง
อากาศแบบซี่เขาเป็นเฮ็ดได้ไหมงาน
บรรยากาศสวยๆ
ฝนตกจื้น
บรรยากาศยามมื้อเช้า
เขาเขาเขาไม่ได้กี่เขา
ข้าวเพิ่นคือบ่งามคือบ่ขึ้นเนาะ
คือเป็นจังสั้นเลยเขาคือ คือเหลียงคือข่าวทั่วๆไปมัน คือผู้เขียว
แล้วก็ไปทำงานต่อ
เป็นเพราะอะไรอ่ะ
บ้านนี้เพิ่นเลี้ยงแต่งัวแม่จ้ะพี่น้อง เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย คือสมัยเก่านะจ๊ะ เจ๊เดือนไม่เอาแล้วเลี้ยงวัว <laughs> เจ๊เดือนเข็ด ทำงานดีกว่าได้เงินทุกวัน ใช่ไหมช่างใหญ่ มาเลี้ยงวัวบ่ทันใส่เด้อจ้ะพี่น้อง
อืม
เคยเลี้ยงตั้งแต่ปีสี่แปดแล้วแต่ผู้มักคือว่าละจ้ะ เลี้ยงปีสี่แปดตอนงัวขึ้นจ้ะพี่น้อง งัวมีราคา
เลี้ยงได้พอดีหน่อยนะมีแต่เงินทั้งนั้น
ซื้อแม่ลูก <laughs> ไปเย็บผ้า พ่อบ้านไปกรุงเทพ เย็บผ้าอยู่กับลูก ฝนตกก็ไม่ได้เสาจ้ะพี่น้อง ฝนตกก็ได้ไปเลี้ยงหัว <laughs> ไม่เอาแล้วทีนี้ไม่เอาแล้วพ่อบ้านซื้อก็เลี้ยงคนเดียวโลด เจ๊เดือนไม่เอาแล้วเลี้ยงวัว เจ๊เดือนกินข้าวไม่ได้ ฝนตกก็ได้ขี่รถตากฝนไปเลี้ยงวัวจ้ะพี่น้อง นี่บรรยากาศทุ่งนา มองงานที่เจ๊เดือนเฮ็ดจ้ะพี่น้อง เพิ่นออกมาอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาทุ่งไร่ทุ่งนา คนมักก็อยู่ได้จ้ะพี่น้อง คนไม่ชอบก็อยู่ไม่ได้ บรรยากาศดีเลยจ้ะ
อยู่ที่ความชอบ
เอา ความชอบส่วนบุคคลแต่
อืม
ขันบ่เนี่ย นะจ๊ะพี่น้องเบิ่ง เพิ่นใส่ซาเล้งนี่เราจะ ฝนตกแค่ไหนก็ต้องตากฝนไปหาหญ้า มาให้งัวกิน งัวสบายกว่าคน <laughs> คนลำบากกว่างัว
ไอ้บ้านหลัง
นะ
บ้านหลังติดท้อง แต่เจ้าอยู่ ที่มัน
นี่เบิ่งแกพี่น้องเพิ่นเฮ็ดดีบ่
ที่คนละหลอก นี่หลอกหลอก ถนนอยู่กลาง บ้าน มันเป็นต้นยางนาต้นกระท่อมนะ
มักไผมักมันนะจ๊ะพี่น้องผู้ใดมักการเกษตรก็อยู่กับ
ใบกระท่อม โอ้หมาเยอะนะเฮีย
ก็อยู่ได้คนที่ไม่ชอบก็ทำไม่ได้ คืองานล่ะจ้ะ คนที่ไม่ชอบก็ทำก่อสร้างไม่ได้ คนชอบแต่งตัวสวยๆก็ทำไม่ได้ งานก่อสร้างก็ไม่ได้ธรรมดาเด้อจ้ะพี่น้อง สามารถทำเงินให้เราได้ แต่ก่อนเฮ็ดรายวันบ่พอใส่จ้ะพี่น้อง ช่างใหญ่ร้อยแปดสิบเจ๊เดือนวันละหกสิบบาท <laughs> สองคนได้ค่าแรงไม่ ไม่ถึงสามร้อยเลยต่อวันวีคหนึ่งก็ได้ไม่เท่าไหร่ ตอนนี้มีแต่งานเหมาจ้ะพี่น้อง
มีฝีมือก็ทำเอา
แค่เรามีแรงมีฝีมือ
มีฝีมือก็ทำเอา
เฝ้าเฮ็ดเอา
เงินทั้งนั้น
รีบทำเอา จะได้เก็บเงินไว้ใช้ตอนแก่ ถึงหน้างานละ ช่างใหญ่โดดลุยเลย <laughs> ถึงหน้างานแล้วค่ะ วันนี้ฝนบ่ตกจ้ะพี่น้องอากาศ
อากาศบ่พี่ก็เป็นเฮ็ด
อากาศดี
น้ำตื้นโอ้
<laughs> อากาศชื่น ฝนตก ฝนตกบ่เป็นตาเฮ็ดเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ก็ดีจ้ะบ่มียุงมีหยัง คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะพี่น้อง พาชมบรรยากาศมาไปสมทบทุนช่วยเหลือทหาร ฝากช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ